สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจากปปช.ศาลอุทธรณ์ยืนโทษคุก ห้า ปี อดีตนายกพิปูน ช่วยหจก.เสนอราคาต่ำอันดับ สาม ทำถนนคอนกรีต สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ข่าวสารจากปปช.ช่วง ปปช.เพื่อประชาชน สำนักงานปปช.เผยแพร่ความคืบหน้า คดีกล่าวหานายชัยรัตน์หรือชัยรัชพลปรีชา เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลพิปูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช กับพวก ช่วยเหลือห้างหุ้นส่วนจำกัด พรหมวงการก่อสร้าง ซึ่งเป็นผู้เสนอราคาต่ำลำดับที่สาม ให้เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าทำสัญญากับเทศบาลตำบลพิปูน ในการสอบราคาก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอยสุขาภิบาลสอง ซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค แปด ที่พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จำคุก ห้า ปี สนับสนุนโดยกองทุนปปช.สมาคมสื่อช่อสะอาด พบทุจริต สกิดปปช.โทร หนึ่งสองศูนย์ห้า